แต่ก็มีการโชว์เรื่องของพวก อาวุธนำวิถี แล้วก็อาวุธปล่อย แล้วก็ยังมีพวกไข่ทั้งหลายฮะท่านผู้ชมครับดูให้ดีนะไข่แต่ละลูกนั้นมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปครับยังรวมถึงว่ามันก็มีลูกกระสุนปืนใหญ่อากาศฮะแถวหน้าแถวหน้าสุดฮะที่เป็นรูปตัว วี เนี่ยนะครับ แล้วที่มันสะดุดตาที่สุดคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมตรงนี้ผมเรียกว่าไข่ล่อนฮะเวอร์ชั่นเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา นำมาเสนอกันต่อนะครับ ส่วนทางด้านกองทัพอากาศก็เรียกว่าเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับกองทัพอากาศก็ มีการประกาศความพร้อมพร้อมทุกเมื่อหากว่ามันเกิดเรื่องของการปะทะกันขึ้นมา กองทัพอากาศก็พร้อมที่จะมีการเข้าไปสนับสนุนกองทัพบกครับในทุกแง่ทุกมุม หากว่ามีการเรียกใช้มาก็จะมีการเล่นงานอย่างทันที เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็ได้มีการเดินทางครับเข้าไปตรวจความพร้อมที่ศูนย์การสงครามทางอากาศ สังกัดกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา โดยมีการให้วลีเด็ดนะก็คือว่ากำลังทางอากาศเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียวที่จะกั้นไม่ให้การสงครามนั้นมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้ ซึ่งวลีดังกล่าวนั้นกองทัพอากาศได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปกป้องประเทศเสมอมา หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนศูนย์การสงครามทางอากาศดังกล่าว เพื่อต้องการตรวจความพร้อม ในทุกสถานการณ์ที่มีความจำเป็นหากว่า จะต้องใช้กำลังทางอากาศสำหรับการปกป้องประเทศ แล้วก็มีความพร้อมในการเข้ามาสนับสนุนปฏิบัติการของทุกเหล่าทัพ ในการปกป้องอธิปไตยของชาติและความสงบสุขความมั่นคงของพี่น้องประชาชนฮะ เรียกได้ว่ากองทัพอากาศทุกครั้งฮะ หากว่ามีปฏิกิริยาที่มาจากฝั่งโน้นครับ กองทัพอากาศเนี่ยก็ จะทำการจัดหน่วยเตรียมพร้อมเสมอ แต่รู้สึกว่าท่านผู้ชมครับมาในงวดนี้ฮะ เครื่องบินนะฮะที่ได้มีการขนกันเข้ามาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าขนกันมาอย่างเต็มอัตราศึกเลยฮะ อากาศยานรบที่มีการปรากฏในภาพต้องบอกว่ามากันแบบ น่าจะครบเลยฮะ ก็ได้แก่เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศครับ ซาบ สามสี่ศูนย์ อีริกไอ แล้วก็ยังมีเรื่องของเฮลิคอปเตอร์เลยครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าบ้านครับนั่นก็คือการประจำการของเครื่องบิน F สิบหก นะก็สังกัดฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม นอกจากนี้ครับก็มีการเสริมกำลังด้วยเครื่องบินแบบกริปเพนด้วยฮะกริปเพน ซี ดี แล้วก็มีเครื่องบินแบบ F ห้า อีกครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าโหงานนี้ครับเครื่องบินขับไล่ ทุกแบบมาหมดครับ หากว่ากัมพูชานั้นมีการเข้ามา ลุกล้ำอธิปไตยหรือต้องการที่จะมาเปิดฉาก กับในฝั่งไทยนะครับกองทัพอากาศเนี่ยก็ต้องการจะสื่อว่าเครื่องบินรบครับพร้อมหมดแล้ว F ห้า พร้อม F สิบหก พร้อม Gripen พร้อม แล้วก็เครื่องบินแบบ Saab สามสี่ศูนย์ ก็พร้อมครับ แต่ว่าไฮไลท์ของงานนี้ท่านผู้ชม มันไม่ได้อยู่เฉพาะเครื่องบินขับไล่เท่านั้นนะครับ แต่ก็มีการโชว์เรื่องของพวก อาวุธนำวิถี แล้วก็อาวุธปล่อย แล้วก็ยังมีพวกไข่ทั้งหลายฮะท่านผู้ชมครับดูให้ดีนะไข่แต่ละลูกนั้นมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปครับยังรวมถึงว่ามันก็มีลูกกระสุนปืนใหญ่อากาศฮะแถวหน้าแถวหน้าสุดฮะที่เป็นรูปตัว วี เนี่ยนะครับ แล้วที่มันสะดุดตาที่สุดคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ไข่แบนฮะ ตรงนี้ผมเรียกว่าไข่ล่อนฮะเวอร์ชันเกาหลีตรงนี้แหละท่านผู้ชมสังเกตนะบริเวณด้านซ้ายมือ ไม่สุดฮะที่เป็นไข่รูปร่างหน้าตาแบนๆนะฮะ แล้วก็มีแถบสีแดงขนาดเล็กด้านบนนะครับ ไข่ตรงนี้เรียกว่าเป็นไข่ล่อนครับ เค จี จี บี สัญชาติเกาหลีฮะ ไข่ตรงนี้ท่านผู้ชมทางด้านของทอเนี่ยนะครับก็มีการนำมาโชว์และเพราะว่ามันสามารถที่จะล่อนได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรครับ ระยะเนี่ยเรียกว่าสามารถล่อนไปยังแนวหลังครับ แต่ว่าไข่ที่มันมีการนำมาติดตั้งนี้ก็เป็นไข่เบอร์สองฮะท่านผู้ชมขนาดห้าร้อยปอนด์ นำมาติดตั้ง ในชุดคิดนะครับชุดคิดที่มาจากเกาหลี ชุดคิดตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะมีปีกนะฮะเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะมีการกางปีกออก แล้วก็ล่อนได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับไปทะลวงแนวหลัง ของฝ่ายตรงข้ามได้โดยเฉพาะฐานปฏิบัติการที่มาจากปืนใหญ่ หรือฐานปฏิบัติการของพวกระบบจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม หรือฐานปฏิบัติการของระบบจรวดและลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง นะฮะในฝั่งของกัมพูชา นอกเหนือจากนี้นะฮะก็จะมีพวกไข่นำวิถีนะฮะก็คือรุ่น จี บี ยู สิบ จี บี ยู สิบสอง ฮะท่านผู้ชมสังเกตกันให้ดีนะ จี บี ยู เนี่ยนะครับมันจะมีการประกอบชุดคิดนะบริเวณส่วนหาง กับส่วนหัว ส่วนหัวเนี่ยนะครับก็จะมีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ฮะดูกันให้ดีนะฮะ แล้วไข่ จี บี ยู เนี่ยนะครับ ตรงบริเวณแถวกลางฮะ แถวกลางเนี่ยมันก็จะมีการประกอบบริเวณส่วนหัวและก็ส่วนหางครับ ส่วนหางจะมีครีบด้วย เห็นไหมฮะ ทั้งสองตัวเลยฮะ แถวกลางเนี่ย จี บี ยู สิบ จี บี ยู สิบสอง นะครับ นอกเหนือจากนี้ฮะ ก็จะมีขีปนาวุธนำวิถีครับ อากาศสู่พื้นรุ่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ฮะ ขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่าก็มีความแม่นยำค่อนข้างที่จะสูงครับ สามารถจัดการพวกรถถังของในฝั่งตรงข้ามได้ ส่วนที่เหลือฮะท่านผู้ชมก็จะเป็นไข่นะในขนาดต่างๆ ก็จะมีไข่เบอร์ศูนย์นะ เบอร์ศูนย์ก็คือ สองพัน ปอนด์ ไข่เบอร์ศูนย์ สองพัน ปอนด์ ก็สามารถนำไปติดตั้งบนเครื่องบินแบบ เอฟ ห้า ไทกิสได้ หรือจะ เอฟ สิบหก ก็ได้ครับ กริปเพนก็ได้ แล้วก็มีไข่เบอร์หนึ่งฮะ ไข่เบอร์หนึ่งก็เป็นขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ครับ แล้วก็มีไข่เบอร์สองก็คือขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ทีนี้ไข่เบอร์สองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วครับก็จะใช้ในการเล่นงานนะครับ ในเป้าหมายที่มันไม่ได้เป็นวงกว้างมาก หรือว่าอานุภาพการทำลายไม่ค่อยสูงมาก ก็จะเล่นไข่เบอร์สอง แต่ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์นี้ต้องบอกว่าโอ้โห งานนี้ฮะทั้งจุกทั้งหนักเลยครับ ไข่เบอร์หนึ่งก็ถือว่ากลางๆครับ ประมาณสักพันปอนด์ ไข่ที่มีการติดตั้งในชุดคิดของเกาหลีนะครับ ที่เป็นไข่ร่อนนะ เค จี จี บี ผมเรียกว่าเป็น เจ แดม เกาหลีนะครับ เป็นไข่ประมาณสัก ห้าร้อย ปอนด์ฮะ เป็นไข่เบอร์สอง เพราะว่ามันมีน้ำหนักไม่มาก แล้วก็สามารถบินได้ไกลนะครับ สามารถไปทะลวงแนวหลังของฝ่ายตรงข้ามได้ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือความพร้อมฮะ ที่มาจากกองทัพอากาศ และภาพดังกล่าวนี่นะฮะ มันก็ต้องส่งตรงไปยังฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้เห็นศักยภาพนะครับสำหรับตัวของอากาศยานว่าเราเนี่ยมาครบเลยฮะ ทั้ง สาม แบบในแง่ของเครื่องบินขับไล่ แล้วก็มีเรื่องของไข่ทั้งหลายครับก็มาครบอย่างน้อยที่สุดฮะท่านผู้ชมตรงนี้เรียกว่าเป็นการทำสงครามข่าวก็เรื่องหนึ่ง การทำสงครามในเชิงจิตวิทยาก็เรื่องหนึ่งครับ มันเป็นการป้องปรามฮะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าคิดนะครับอยากจะเล่นกับเราเนี่ยเขาก็คงต้องหวั่นวิตกว่าโหจะบุกดีหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่างานนี้มันเจอหนักจริงๆนะ